เอากรรมการสั่งปล่อยวัวครับกรรมการสั่งปล่อยวัวนะ แดงปล่อยแล้วนะแดงปล่อยนะ
ก่อนเลย เอาไปก่อนสิลูก
อ้าวตรงหัวตะเขานะหัวตรงหัวตะเขานะครับไอ้แดงอัดมา เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แดงเราจะได้
โดน
ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว
พอมันแคบเข้าแล้วมันโดน
โอ้ ตึกเลยอะ
ไอ้ตัวดำนี่ใครดูหรอกมันรุดเต็มเลย
ไม่มันแคบมันโดน บ้าจริง เด็กย้อยนะ
ที่เดียวเลยนะ
ทีเดียว
ที่เดียวเลยสมาชิก
ทีเดียวไม่เหลียวหลังเลย
หมดเวลาคู่เมื่อกี้ครับ
เข้ามาถึงมันโดนมันเจ็บอ่ะ
คำแดงเข้ามา
ไปกินหญ้าไป
คำเราจะกินหญ้านะครับ
ไม่เอาแล้ว
มา
ร้อย
มันน่าจะมีปัญหานะครับมันน่าจะมีปัญหานะดำรอชูดำรอชูดำรอชู
ไม่เอาแล้วมันเจ็บตรงไหนไหนมาบอกพ่อสิ แดงต่อ
ไปทั้งต่อเลยครับ
แดงต่อด้วยเหรอราคาอะไร
แดง
ติดแล้ว
โน่ คำติดมาคำติดมา
ตั้งขันเลยอ๋อขันก็จมแล้ว
ความร้อยต่อครับ
20ไปเลย
ดำชนะเลยครับดำชนะเลยดำชนะเลย2 นาทีครับ2 นาที แต่น้ำเงินลายน้อยร้อยลีลานะครับ
2 นาทีรวมอะไร
รวมเกียรติรวมเกียรติ